ฮะมาที่นี่เราให้ออกนะฮะ
พูดตรงเป๊ะเลยนะฮะ
เออนะฮะเอาให้ชัดเจนไง
เราก็เชียร์กันไป
ถูกต้อง
ไม่เชียร์วันนี้เกิดวันหน้าเขาดังขึ้นมา
ไม่เชียร์วันนี้วันหน้าเขาไม่ทำแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง เชียร์ตั้งแต่วันนี้แหละฮะ
โอเคนะฮะเอาละครับมาถึงช่วงนี้ฮะเราจะเมาส์ชาวลูกทุ่งกันนะฮะ
ฮะ
มีซองเหลืออยู่สามซองนะครับนะเลือกเลยครับ
ใช่ฮะ
ผมเลือกบ้าง
อ้าวแกะเลยนะฮะ
เลือกบ้าง
ขอบคุณที่เป็นห่วง
มาเลยนะฮะ
เมาส์เลยฮะ เมาส์เดินสาย
บอกตรงๆนะฮะขอประกาศไปยังทุกๆท่านเลยนะฮะในประเทศนะฮะเรื่องการเดินสายนะฮะ โจนัสอยู่วงการมาสิบกว่าปี
ครับ
จะครบสิบห้าปีพอดี
ฮะ
และตลอดเวลาที่ผมอยู่ในวงการ ผมไม่เคยเดินสายเลย
ครับ
จริง
ผมจะต้องเดินตรงเวลา
รอดไป
ไม่เขาหมายถึงอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นคือหมายถึงว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีคิวที่งานจองกันไว้ไงอ่าเจ้าภาพที่หากันไว้เนี่ยเราให้โปรโมทได้เพื่อเป็นการขอบคุณเจ้าภาพ
สำหรับคนไทยก็ภูมิใจได้นะครับว่างานของไทยอาหารของไทยวัฒนธรรมไทยแล้วก็แม้แต่มวยไทยก็คือดังไปทั่วโลกขณะนี้มีการจัดเป็น festival
อ๋อเหรอฮะ
เหมือนคล้ายๆอารมณ์งานวัด
ครับ
ถึงต่างแดนเลยนะครับใช่และในเดือนกรกฎาคมก็จะมีไทย festival อยู่ที่สวีเดนนะฮะคนต่อยมวยไม่ใช่ไม่ใช่คนไทยนะฝรั่งก็มาต่อยกันเองต่อยมวยไทยเลยนะ
แล้วต่อยรู้เรื่องเหรอฮะ
คนต่อยเขาไม่ได้คุยกัน
วันที่แปดถึงสิบสองกรกฎาคม
ที่ไหน
ที่เมืองซุนสวาลนะฮะที่สวีเดนนะครับโจนัสก็ไปแสดงด้วยนะครับแล้วก็มีศิลปินคนอื่น
ภาษาของตัวเองไม่เป็น
เดี๋ยวผมจะไปไป firm
ก็พูดไม่เป็นด้วยเหมือนกัน
โอเคโอเค
ก็อยากจะฝากพี่สาวไปด้วยแต่บอกจะอยากอยากจะบอกพี่สาวว่า
ว่า
ตื่นแต่เช้า แล้วก็มาแต่งรีบแต่งหน้าให้เรียบร้อย
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวจะตกเครื่อง
บอกตัวเองก่อนหยุดนี่วันนั้นมาขึ้นเครื่องค่ะนางวิ่งหยุดขึ้นเครื่องตกเครื่องบินตกเครื่องค่ะยัง